ปีใหม่เวียนมาอีกครั้งชนทั้งหลาย ต่างตั้งใจฉลองเฉลิมเริ่มรับขวัญ เพื่อจะให้สิ่งดีๆที่หวังกัน สำเร็จพลันในปีใหม่ดั่งใจปอง ปีเก่าผ่านไปแล้วแคล้วคลาดหวัง ขอจงตั้งใจใหม่ไม่หม่นหมอง หวังสิ่งใดได้สิ่งนั้นตามครรลอง ถ้าไตร่ตรองตั้งสติดำริกัน เคยคิดพูดทำสิ่งใดที่ไม่ดี ในปีนี้โปรดอย่าทำในสิ่งนั้น ตั้งปณิธานอธิษฐานจิตนิจนิรันดร์ จากนี้นั้นจะหมั่นทำแต่ความดี เคยละโมบโลภมากเคยอยากได้ จะขอเปลี่ยนเป็นการให้เพื่อนน้องพี่ เคยอิจฉาริษยาไม่ปราณี จะเปลี่ยนเป็นความหวังดีมีให้กัน เมื่อไม่อาจย้อนไปแก้ไขอดีต ก็ขอคิดทำปัจจุบันใหม่ให้สร้างสรรค์ เริ่มตั้งแต่วันต้นปีทำดีทุกวัน แล้วมาดูผลลัพธ์กันวันสิ้นปี สำหรับผู้ที่ทำดีอย่างต่อเนื่อง ให้รุ่งเรืองล้ำเลิศประเสริฐศรี ขอดวงจิตท่านคงมั่นในความดี สุขทวีลาภอนันต์นิรันดร์เทอญ